บ่
อะไรก็แล้วแต่ ความมีวินัยความเป็นระเบียบความสะอาดมาก่อน
อาทิตย์หนึ่งเปลี่ยน แล้วนอกจากใช้น้ำแล้วเรามีอะไรไปใส่ในถังน้ำอีกไหมมีไหม ใช่ ทรายอเบกประโยชน์ของทรายอเบกคืออะไรคะ กำจัดลูกน้ำ
วันนี้มีการถ่ายทำแต่ว่ากล้องบ่เป็นตะคือ
นี่อะไรคือขักนี่นี่ สวยจังคือ
เห็นว่า
เพราะว่ามันคู่กับขักแล้วเหรอ
เป็นโรงเรียนที่
น้อยๆดีนะนี่
สวยมาก
สวยสวย3 โมงแล้ว
นักเรียนก็ต้อง
จ้า
นึกคิดต่อไปว่า ทำยังไงโรงเรียนของเรา จึงจะรักษา
โอ้จักเถอะวะ
สภาพ ที่สวยงาม อย่างนี้ไว้ให้ได้นานที่สุดนะครับ
ดื้อมันดื้ออยู่เลยมาตัวนั้นมันมาหลอกเนี่ยกัน